สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับ อันนี้ก็พาพี่ๆน้อง เอฟ ซี มาดูมหกรรมการเกี่ยวข้าวนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมจะนับรถเกี่ยวให้ดูนะ โซนนี้นะครับอ่ามาดู ฝั่งนี้นะครับ มีรถอยู่สามคันนะฝั่งด้านนี้นะ มีอยู่สามคันครับ ก็จะมีของเสียปักนะครับแก่แมคโครเสียบัว ทีมงานเสียบัวสองคันเป็น อ่าร้อยห้าทั้งสองคันนะครับ นู่นฟัน วิ่งอยู่นู่นนะครับ แล้วก็คันนี้ครับ คันที่อยู่ใกล้ๆเรานี่จะเป็นเจ็ดสิบนะครับ จะเป็นเจ็ดสิบ ก็ฝั่งนี้เป็นสามนะครับสามคัน มีร้อยห้าสองคัน มีเจ็ดสิบคันหนึ่งบ้า บ้า แล้วก็ ฝั่งด้านนี้ครับ ฝั่งด้านนี้ก็จะมี อ่า ดี ซี เจ็ดสิบอุ้ม นะครับสามคัน นะครับ แล้วก็ ดี ซี หกแปดหนึ่งคันนะโอ้โห มหกรรมการเก็บเกี่ยว ปีนี้ก็ถือว่า คึกคืนนะครับ เท่าแก่รถเกี่ยวนี่ก็ ไม่เท่าไหร่แล้วครับ แต่คนที่ได้เงินเป็นกอบเป็นกำนั่นก็คือ อ่าเท่าแก่ลงสีข้าวนะ เห็นไหมพากันเกี่ยวกันลุ่มล่ำลุ่มล่ำข้าวเต็มเม็ดเต็มหน่วยดีมากวันนี้ นะ ส่วน ที่ผมมาเก็บนี่ผมมาเก็บข้าวปลูกครับ มาเก็บข้าวปลูก อ่าเก็บไปก่อนแล้วก็เดี๋ยววันที่สามสิบก็จะมาลงแปลงนี้ครับ แปลงใหญ่เลยนี่ทั้งทั้งหมดนี่ครับ ก็อยู่ราวๆประมาณ อ่า สามสิบกว่าไร่นะครับ เพราะว่าเขามีเกี่ยวข้าวเหนียวออกแล้ว เขาเกี่ยวข้าวเหนียวออกให้ก่อนแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ไม่ได้มาเกี่ยวข้าวเหนียวให้เขา นะครับ เป็นนาของเครือญาติกันนะครับ ฝั่งแฟนผมเป็นลูกผู้พี่นะครับ ส่วน น้าเจ้าของนานี่เป็นลูกผู้น้อง ผมก็เลยต้องเรียกเขาน้านะครับ ตอนนี้เสียงก็แหบแห้งไปหมดแล้วครับพี่น้องนอนดึกครับ นอนดึกตื่นเช้านะ จอดรถพะยี่เอเราไปได้ทุกทางละ เขาว่ารถจอดขวางไปรถสนอกไปได้ทุกทางแล้วสนอก อืมบ่ได้ยิน เออทาใหญ่เด้ <laughs> ถามว่าปากทาใหญ่เนาะเออ นี่ครับ ก็กำลังเกี่ยวกันนะครับ ส่วนเจ้าอินดี้ก็จอดรอใส่ข้าวปลูกครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูเจ้าอินดี้ใส่ข้าวปลูกอยู่นู่น ไปได้
บูปลาบูดงไป
โอ้โอ้โอ้ จอเขย่าจอเขย่าคุณดันเสร็จแล้วครับพี่น้อง คุณดันสายจวด อยู่กับทีมงานสายจวดก็ต้องจวดนะครับ โอ้ ข้าวแล้วมัน อันนี้น่าจะเป็น ดิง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 อ่าจอดให้หน่อย
ก็ไปขับคันนี้
ไป bye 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 กอดดีๆนะคะ หนูกอดดีๆนะลูก มาแล้วน้องอ่างเปาไปแล้วอ่ะ เราก็ จะเอาข้าวปลูกไปส่งนะครับข้าวปลูกไปส่งนะ แล้วก็ผมก็ค่อยจะกลับมาเอา เอ่อ ค่อยจะกลับมาเอารถ ไอเอารถมาใส่ข้าวนะครับ อันนี้ก็เอาข้าวปลูกไปส่ง นาแกก่อนขุนดันขึ้นทางไหนเนี่ย ขุนดันไปนู่นเลย ตอนนี้ก็ข้าวโซนอุบลก็เกี่ยวไปเยอะแล้วนะครับ เกี่ยวไปแบบ หู ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับที่เกี่ยวข้าวออกกันนู่นรถเกี่ยว อยู่นู่นคันหนึ่งนะครับ แล้วก็อยู่มุมนี้อีกคันหนึ่ง นี่คันหนึ่ง แล้วก็ไอ้นี่ก็คันหนึ่งนะครับ แล้วก็เกี่ยวอยู่นู่นอีกคันหนึ่ง นู่นอยู่ตรงนู้น คันหนึ่งแล้วก็อยู่ข้างล่างนี่อีกคันหนึ่งก็นับดูหนึ่งสองนะครับสามสี่ห้าหกหกคันนะครับที่เจาะที่ เกี่ยวข้าวอยู่ณขณะนี้ อืม เอ้ย ทำไมเข้าไปชิดแท้บักหำ ปล่อยเลยมึงจะหาเสียกฟางกูหลายมันจะขาดไปเลย ออกไปเลยออกไปถนนเลย ขึ้นนี้เลยบ่ อ่า เดี๋ยว รีวิวกันจะคลิปกัน โอ้ย อันนี้แยกตัวออกมาครับแยกตัวออกมามาเก็บข้าวปลูก แล้วก็จะกลับไปรวมตัวแล้วครับ จะกลับไปรวมตัวกับทีมงานแล้ว เนื่องจากว่าถ้าไม่ทำอย่างนี้ก็ งานมันไม่เดินครับ อ่าก็ให้สองคันไปเก็บงานใหญ่ก่อนนะครับ เก็บงานใหญ่แล้วก็ อ่า คันหนึ่งก็มาเก็บข้าวปลูก <laughs> คุณดันคุณดันให้ลูกพี่ว่าเอามาไก่อุบาทมันว่า
ไปบ่ได้ละเด้รถเขาสิมา
อืม เขาในในนะเดี๋ยวมันสิพอแต่มันกดลงมันคิวพี่เดี๋ยวมันสิลม อืม ที่กิ่งที่กิ่งเอาเอาลงมาไว้คู่กันก็ได้ อืมแมน เออ เอามา มาดู วิธีการขึ้น อ่าเทรลเลอร์ ขนย้ายหรือสลี่รถนะครับของขุนดัน นะคันนี้ก็ ต้องบอกว่าขึ้นน่ากลัวหน่อยนะครับขึ้นโหดหน่อย นะพี่น้องเพราะว่าอ่า ช่วงของตัวขนย้ายมันสั้นนะครับมันสั้นนิดเดียวเองนะครับ อ่าน่าจะอยู่ประมาณสัก สองเมตรกว่าๆสามเมตรนี่แหละนะครับ แล้วอ่า มันต้องถอยหลังขึ้นนะครับเอาด้านหน้าขึ้นไม่ได้ ขึ้นรถคันนี้ ผมผมไปซื้อต่อเขามานะซื้อต่อเพื่อนมา ซื้อต่อผู้ใหญ่บ้านมาผู้ใหญ่บ้านบูลเจ้าของ ดี ซี เจ็ดสิบ อ่าแต่ว่าตัวนี้เขาก็เปลี่ยนเป็น เป็นรถอุ้มแล้วนะครับ อ่าเมื่อปี อ่าฤดูฤดูกาลก่อนหน้านู้นเขาใช้ร้อยห้าเดี๋ยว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  เบียดล้อเบียดล้อ อ่าเนี่ยมันต้อง มันต้องแบบคนที่คุ้นเคยนะครับเทคนิคการขึ้น เจ้าขุนดัน มันมันความเสี่ยงมันสูงนะครับดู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  นะครับต้องแบบนิ่มรู้จักจังหวะ เพราะว่าระยะรถมันสั้นนะครับ อ่า แรกๆก็ไม่มีใครกล้าขึ้นผมก็เอาขึ้นนะครับ พอผมก็ถามว่าผมกลัวไหมผมก็กลัวแหละเพราะว่าความเสี่ยงมันมีนะครับแต่พอขึ้นไปขึ้นมามันก็เกิดความเคยชิน นะ เอา เรียบร้อยครับนี่ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะเดี๋ยวช่วย กันเอาอ่า บันไดเก็บอะไหล่ขึ้นก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย นะ